ปวกเห็ดปวกพี่น้อง มันแล้วมันแล้ว นี่นะ นี่นะ ติดต่อ มากรีดยางก็ได้เห็ดปวกบัดนี้ นี่กำลังจูมเด้อ ฮุบหู นา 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 ทางในนี่ เออ กำลังออก ออกนั่นละ อันนี้นะ นี่นะ เด้อ เด้อ อยู่ในพื้นใบตองนี่หลายดอกเติบเด้อ ใช่ นั่นเด้อพี่น้อง พี่น้องจะไปใส่ ดอกใหญ่อีหลี
เก็บไป
เออ เก็บ เก็บละ เก็บ เก็บ ญาติคนมา บ่มีอันนั้นเนาะ ดอกจูมมันซ้ำ หาสิใส่ ใส่ บ่มีฮอดอันหยังใส่เลย
แม่นดี เอาเสียมสับดอก
เสียมสับดอกใหญ่ ตีนใหญ่ น่ะ ไว้ใส่ละมัน เสื้อทำบ่แก้เสื้อใส่
ใส่พวกมันนี้ได้หรอวะ
เออ ได้ ใส่พวกก็ได้ มันบ่หลาย เขาก็เห็นยุมหนึ่ง แต่ว่ามันหากระพุ้นมาจ้ะ ทางนั้นก็มีบ่ล่ะ แต่คือบ่จักนี่ ไปพี่น้อง ก็เจ้าเก็บก็เก็บแต่เห็ดปวก เห็ดปวกออกหลายช่วงนี้ เมื่อวานนี่เขาก็ได้สองหมู่บักใหญ่ กำลังจูม กำลังพ่นแตกเหอะ เพราะบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปถ่ายให้เบิ่ง นี่ละ นี่นี่ เอาดอกนี้ ดอกนี้สิควรเอาหน่อยหนึ่ง เสียงรถคนมาเขาเจ้าบ่เห็นเขาดอก มันในขามันนะพี่น้องเอ้ย ขามันเอา โอ้ย ยังบ่ละ
ยังบ่
มันหากระโพด ใช่ <laughs> เหยียบจนเบิด เอ้า แล้วกันมึงเนี่ย มันหากระโพดนี่นะ
แปะเลย
ดอกนี่ สองดอกคุณได้นี่นะ
หักไปเลยนี่
เบิ่งนี่น่ะ เฮ็ดนั่นได้จ้ะ บ่มีอันนั้นนี่นะพี่น้อง ตัวนี้นี่นะ นี่ดอกนี่
เฮ้ยสิหาเฮ็ดสิดอก
ไปไปไปอ่ะนุ่ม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 เอาพี่น้อง ป้าติดตัวจังหวะยังสิลามไปทางนั้นล่ะ อ่ะเก็บเก็บเก็บรถทางนั้นบ่ทายดอก สิหาทางนี้
นี่ เอาแล้วได้อันนี้เป็นมีหยังกับบ่มี
แตก หามาอีก แก้เสือนะ แก้แล้วปูไว้รถหานะพี่น้องทางนี้ก็หานะดอกนี่ อันแล้วลายอี
เขาจะกรีดยางอยู่ เขาจะกรีดยางอยู่ทั้ง
ใช่ ก็จะขีดยางอยู่พี่น้องเว้าดังบ่ได้เด้อนะนะนุ่มนุ่ม อาเขียบตรงนู้น พี่น้อง
เดี๋ยวเก็บบ่
เก็บเก็บเก็บ
นี่นะ
เห็นนะพี่น้องเอาดอกนี้นะ จะว่าเต็งมาแล้วแถวนี้นะ นี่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 
โอ้ย เอ้ย
ที่ตก อ้าวเฮ็ดจังได บ่มีแนวเอาพี่น้องโอ้ย เฮ็ดได้แนวคนมาขีดยาง แกะออกเสื้อนะสองอันเอาไม้จิ้มจิ้มละ
เก็บเอาบ่
เออแกะออกแล้วปูไว้แล้วเอาไม้จิ้มเอา
เฮ็ดได้เฮ็ดดิบัดนี้
มึงในขามันนะเออกองไว้แล้ว
กองไว้ซะก่อนบ่
มึงในขามันนะพี่น้อง เฮ็ดในใดเอามือกวาดเอาเท่านั้นแล้ว นั่น สิเต็งไปเบิดแล้วมันเห็นทั้งหน้าทิ่มทั้งหลัง นี่นะพี่น้องติดต่อ นี่กำลังขึ้นกำลังขึ้นทางนี้นะ ติดต่อ นี่นี่นี่ดอกเฮ็ดนี่ นี่พี่น้อง ติดต่อเขาก็คายเข้าแบบใดนี่เคลียร์เบิ่งดูล่ะเคลียร์งามๆเบิ่งดู คักอีหลี มีบ่ทางไหนกะ
จักเด้บ่เห็น
อันไหนไปพี่ อ่ะเก็บเก็บ
หากะโพดเลย
อ่ะควัด <laughs> โอ้ยลำบากลำบนบ่ได้เอาเสียมมา มาขีดยางแต่ซื่อพี่น้องเอ้ย
นี่ด้วยเพิ่น
มาขีดยางแต่ซื่อมาเลาะเบิ่งในแคมหัวแคมหัวแคมสวนยางแคมป่ามันนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะ น่ะสวนยาง เสียงรถมาอีกแล้ว
แต่มันงาม
เสียงรถมาอีกแล้วลบเสียงรถ เอ้ยเอาก็บ่ถึงมันนี่ เอาก็บ่ได้ หักเอาแล้วล่ะ เฮ็ดปวกช่างออกหลายกระดกกระโดดแท้ช่วงนี้ หักไปแล้วดอกนี่นะ
มันยังอยู่พื้นดินอยู่
<laughs> ได้แต่หัว หักอันนั้นนั่น <laughs> เอาสองดอกตัวนี้หักแล้ว
ได้น้อยเดียว อืม นะอันนี้ก็ได้
มันออกไปเลย ไอ้เต่งมันพอมา อีแม่สิว่าแล้วเขาคือเฮิงแท้เด็กน้อยอยู่นี่ อ้าวมุมทางนี้ก็ยัง อีน่ะ อีน่ะคือมาทางนี้บ่เห็นพี่เนาะ นี่นะ เอามึงเนี่ยมึงเนี่ยยังอยู่ในพื้นดินอยู่พี่น้อง เอา คือน้ำติอยู่นี่ นี่นะล่ะ นี่นะแม่นเบิดอันนี้ จักดอกนั่นนี่6-7ดอก โอ้ยเอาเสียมงัดกวดเด้เนาะซั่นก็มีด มีดเนาะหมอโหลดอันนั้นจักว่ามีหมอโหลดสีแดง
บ่มี
บ่มีบ่
อืม มีแต่มีผลยางนั่นแหละเป็นผลยางมีบ่มี
มี ว่าอยู่ต้องเห็น กระปาดหัวนี่เลาะสุดโลดมันออก
อืม
ทางนี้ยังบ่ได้เก็บเลยล่ะปลาไปเลย นี่พี่น้อง
อืม
มาใส่เสื้อนี่ ทางนี้ยังบ่ได้เก็บในทางนี้นะนี่มาเก็บทางนี้ก่อน เคลียร์มาเลย แล้วก็มาเจาะเอา มื้อแลงจึงมาเจาะเบิ่งอีกสีสวยๆก็ได้ มันกำลังสิพ่นดินอยู่ นี่ละค่ะ จะว่าเหยียบแล้วบ่จักได้ในตีนที่ปิกปุกปิก ดอกใหญ่อยู่ได้ตัว
อ๋อ
กำลังอยู่พื้นดินกำลังสิพ่น นี่พี่น้อง ไปหลายเติบแล้วได้
นี่ก็จะไปหาเห็ดบ่ล่ะ ไปแต่ป่า
ก็จะไปหาเห็ดแล้วแถวนี้นะแม่นเบิดแถวกระป่าทั่วแถวสวนยางนี่หาออกเบิดแล้วแหละ เจ้านิสัยคือว่ายังสองหม่องบ่ได้เอา เห็นแล้วบันทึกไปมาเรื่อยๆอยู่บางนะ
ตามมาพูด
นี่นะนี่นะ เกือบเต่งเกือบเหยียบพี่น้องเอ้ย นั่นนี่แห้งหลายดอก นั่น แม่นเบิดแล้ว ปาดิตะ เห็ดปวกปีนี้สังออกกระดากระดอแท้แต่เฮาบ่ได้ถ่ายลงหลายเถื่อ ญาติพี่น้องเบื่อ บัดตอนไปหลายๆน่ะบ่ได้ถือกล้องไปนั่นงามงามพี่น้องบัดตั้งใจสิไปถ่ายแท้ๆน่ะบ่ได้ <laughs> ได้ซำหนึ่ง เก็บเห็ดยามใดบ่ได้เกียมพร้อม <laughs> มีแต่ไปจอบเบิ่งมันบัดออกอีหลี รอบนี้มาขีดยางยางมาเบิ่งบ่เห็นเห็ดอีหลี เบิดบ่ละ มันยังบ่ได้พ้นเบิดเลย เหี้ยเบิ่งพู เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว แต่ว่าเป็นเห็ดบานตัวนี้ นี่ ดิเตอเห็ดบานเด้อนี่เด้อเป็นเห็ดปวกเขากำบ่เห็ดปวกเอียงสีดำๆ หาก็เห็นส่วนหนึ่ง พี่น้องเอ้ย กระจุ่มก็ยังมีอยู่นี่เห็ดปวกเอียงพี่น้องคือดำคักแท้นี่ ป้าแมงเอียงกิน ใส่นอกบัดนี้เนาะ แต่ทางนี้ก็ยังมีพี่น้อง นม นม จักไปทางใดเลยน้องก็ได้ มาพี่น้องเก็บก่อนบัดนี้ เห็ดบานพี่น้องเอ้ย ใส่เนาะใส่เสื้อคือเก่าบ่เนาะ
เครื่องกระตารถ
มีขีดยาง ออกลายเต๋อบ่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้คือหยุดแล้ววะ ตัวนี้บ่คือยังบ่หยุด โอ้ตัวนี้ได้หลายเติบ ปอกปอกปอก ไปกลับก่อนบัดนี้
แกสำนียังบ่ได้บ่นะ
ตัวนี้เห็ดปวกไปหาตัวนี้ มีแต่ดอกจุ่มๆพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยกระดอกกระดอก นี่กว่า พุ่นนะ ล้างอันคู่ตีนแล้วก็เครื่องกระซ้ำ เอาในสวนยางก็ได้บ่หลายปานใดต้นเสือหนึ่ง กำลังเก็บใส่กระซ้ำมาอยู่นอกพุ่น เห็ดปวกออกหลายหลายช่วงนี้หลายกว่าหมู่เห็ดหยังก็ออก เห็ดปวกเขากำเห็ดปวกพานเห็ดปวกจิกเห็ดปวกอีหยังก็ออกหมดเลย ดอกนี้ เห็ดปวกกำลังออกบ่มีฮอดดอกบาน เป็นดอกใหญ่ๆเด้เนาะ
ปวกเนี่ย
ปวก เป็นอะไรมันแกงเห็ดในหม้อ แกงหรือบ่ได้แกง
บ่ได้แกง
ว่าอยู่
ล้างที่นี่ไปซอย
เบิ่งดูสาวนุ่มเอาเห็ดปวกมานะ สาวนุ่มเอาเห็ดปวกมาไปเบิ่งดู พอแกงหม้อน้อยหนึ่ง ก็เจ้ากำลังไปหาเด้ค่ะ ถือกระตาถือเสียม
แต่เช้าเขายังบ่ไป
ก็เจ้ายังไปขีดยาง กำลังเริ่มไปคือแม่นจุเฮาไปไว้ก็ยังสิได้อยู่
ได้เลยไปทางนี้คนยังบ่หา
มาดูล่ะ
บน บนแม่ล้ำเอากับมันอันนั้น
ได้เห็ดปวกอันนี้เห็ดปวกเขากำเท้าน้อยหนึ่ง เห็ดปวกอันนั้นอยู่พื้นผู้ได้หมอแกงหนึ่งผู้ได้เก็บพวมหันก็ได้
ล้างบนตัวเขาอย่าดอกบอนมันนี่ไหมล้างตัว
เออ ตัวนี้มันดอกใหญ่กว่า
แต่ละดอกตูมอยู่นี่ซ้ำนี่
ตัวนี้มันใหญ่ขึ้นอยู่ในไหยางเฮานะ พายได้สองถุง แม่เจ๊กบ่
มันไม่เจ็กอยู่ของมันหาพอมัน
ได้สองถุงว่ะ ยันแมนอยู่อ้าไปไปเขียวไปหา <laughs> เขียวล่างเขียวไปหา
ล่างล่างล่างมันอันนั้น
เฮ็ดมันออกเป็นยาม หาบ่เคยได้ใส่ถุงคือเขาจักเทื่อดอกจุฮาน
อืม